จากกรณีผู้ปกครองนักเรียนชายชั้นม.5 ในจังหวัดกาฬสินธุ์โพสต์ข้อความในสื่อสังคมออนไลน์อ้างว่าลูกชายถูกครูฝ่ายปกครองตบที่ใบหน้าและหูหนึ่งครั้งจนมีอาการหูอื้อเนื่องจากไว้ผมผิดระเบียบเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ผู้ปกครองเล่าว่าหลังเกิดเหตุพาลูกชายไปตรวจร่างกายเพราะว่ามีอาการหูอื้อแล้วก็ปากแตกจากนั้นไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเขาวงนะคะซึ่งต่อมาฝ่ายบริหารและครูฝ่ายปกครองรวมถึงตำรวจก็ติดต่อให้ไปเจรจาไกล่เกลี่ยตอนแรกรับปากว่าจะให้ค่าทำขวัญ 3,000 บาทแต่ว่าจู่ๆกลับยกเลิกการพูดคุยเจรจาไปทำให้ครอบครัวตัดสินใจฟ้องร้องดำเนินคดีเรียกค่าเสียหาย 300,000 บาทเนื่องจากมองว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ ส่วนครูที่ถูกร้องเรียนก็ชี้แจงค่ะว่าทางโรงเรียนมีกฎระเบียบให้นักเรียนชายไว้ผมรองทรงจึงเรียกนักเรียนชายมาตักเตือนแต่เด็กกลับย้อนถามว่าทำไมถึงไว้ผมทรงนี้ไม่ได้จังหวะนั้นก็เลยตบไปที่ใบหน้านะคะอ้างว่าตบเบาๆไม่ได้รุนแรงอะไรเพื่ออบรมสั่งสอนตามหน้าที่ของครูเท่านั้นค่ะ